มาแล้วค่ะสำหรับใครมองหารถ SUV ไซส์กลางขับสนุกขับดีทรงสปอร์ตนะคะบอกเลยคันนี้ต้องจัดได้เลยพี่ๆค่ะ กับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport รถเข้าใหม่ มาในปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ กับราคาป้ายแดงขายอยู่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะคะ วันนี้นุชจัดมาให้เลยที่เพชรยนต์สาขามินบุรีของเราค่ะ ขายเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วออปชั่นจัดเต็ม ราคาหายจากป้ายแดงไป สามแสน กว่าบาท ไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ภายในสภาพสวยกริบแบบนี้ออปชั่นมีมาให้แบบครบๆเลยพี่ๆคะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างไมล์วิ่งใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่ดูคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดรอบคันบอดี้โครงสร้างต่างๆ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่อง SUV มือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะที่สาขามินบุรีกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะมีอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับใครนะคะที่มองหา SUV ไซส์กลางขับสนุกขับมีอารมณ์ขับทรงสปอร์ตนะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบอดี้โครงสร้างต่างๆ เดิมโรงงานไม่พอเท่านั้นนะคะคันนี้ยังได้ไมล์แท้โรงงานเพียงแค่ หมื่นหกพัน มาด้วยนะคะและต้องบอกเลยว่าราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน กว่าบาทเลยพี่ขาคันนี้ใครได้ไปนุชบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนรายละเอียดตัวรถไม่ต้องเก็บอะไรเยอะเลยนะคะเพราะว่ามาในสภาพที่สวยเดิมแน่นอนนะคะแต่ต้องขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะคะว่าทะเบียนนี้จะไม่ได้ไปนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราต้องขอคืนเจ้าของเดิมนะคะรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงคันนี้ฝากพี่กดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะมากับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety GR Sport รุ่นพิเศษเลย มาในปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะคุณพี่ขาไมล์แท้โรงงาน หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นรถใช้งานมาแค่มือเดียว ราคาป้ายแดงขายอยู่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทวันนี้เพชรยนต์สาขามินบุรีของเราขายเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และคันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าควรจัดค่ะพี่ๆค่ะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกระจังด้านหน้าได้สีดำนะคะบอกเลยว่าดุและลายสปอร์ตมากสำหรับทรงตัวด้านหน้าตัวรถนะคะ ดีไซน์ได้สวยหรูดูสปอร์ตดุดัน มีมาให้ครบเลย และได้เป็นสีขาวมุกด้วยซื้อป้ายแดงนะคะ มีบวกค่าสีด้วยนะ แต่มาหานุชที่เพชรยนต์สาขามินบุรีค่ะคุณพี่คันนี้ได้ไปในราคาเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะกระจังหน้าสีดำสภาพสวยกริบแบบนี้เลยนี่นะคะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานมาพร้อมกล้องรอบคันมีมาให้สภาพสวยค่ะคันนี้เหลี่ยมสันตัวรถไม่มีรอยบุบเลยนะคะเหลี่ยมสันคมกริบเดิมรอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มเลยนะคะสวยกริบแบบนี้กระจกรอบคันนะคะได้เป็น part เดิมแล้วนะคะจากโตโยต้าคมไฟใส่กิ้งสภาพสวยโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของแม็กลายหล่อๆแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กนะคะได้แม็กเดิมโรงงานค่ะพี่ๆขาคันนี้อยู่สภาพสวยเลยแม็กขอบ สิบแปดนะคะสีดำเงาวับแบบนี้สวยๆเลยนะคะได้ในส่วนของรายละเอียดดอกยางมายางปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วเรียบร้อยนะคะ และต้องบอกเลยว่าดอกยางนะคะยังมีการใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะโป่งซุ้มล้อโครงสร้างต่างๆไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาช่วงล่างเบ้าโช้คต่างๆอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยขึ้นสนิมค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นุชบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะได้เป็นสีดำค่ะเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องมองข้างหรือว่ากล้องรอบคันที่เขามีให้มาเนี่ยเติมมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะกระจกรอบคันนะคะ part เดิมโตโยต้าเลยด้านข้างตัวรถไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีร่องรอยรักยิ้มสภาพสวยกริบแบบนี้แล้วเรียบร้อยกระจกรอบคัน part เดิมจากโตโยต้าด้วยนะคะมาพร้อมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้สี่บานหล่อๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะได้เป็นเบาะหนังนี่เลยนะคะเบาะหนังสภาพสวยกริบแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวปั๊ม จี อาร์ แท้โรงงานมาให้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะส่วนตรงนี้ จะเป็นแบบปรับมือนะคะแล้วก็คอนโซลกลางมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมจอกลางเนี่ยค่ะนี่สวยมากจอกลางกล้องถอยหลังกล้องรอบคันนะคะมีโชว์มาให้และและเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอยู่สภาพสวยกริบภายในถือได้เลยว่าไม่มีช้ำค่ะคอนโซลด้านหน้าไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะคะสภาพสวยซอกประตูน็อตกริบเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะตัวน็อตสภาพสวยแบบนี้แผงประตูอยู่สภาพเดิมค่ะแล้วก็นี่เลยตัวน็อตเมคอาร์คแต่ละจุดนะคะคมกริบเดิมแบบนี้เลยในส่วนของรายละเอียดตัวเสา บีนะคะคันนี้อยู่สภาพเดิมเลยน็อตโครงสร้างต่างๆไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะแล้วก็มาพร้อมนี่เลยแผ่นเพจสีดำนะคะวันเดือนปีผลิตเช็คกับสำเนารถได้ชัดเจนไม่มีการแกะไขงัดแงะได้ทั้งสิ้นเลยอยู่สภาพเดิมนะคะแล้วก็นี่โครงสร้าง น็อตนะคะ แต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ หลังคาคันนี้นะคะมาพร้อมหลังคาที่มี slope มาให้เราแบบนี้ด้วยเนี่ยสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนพี่ๆขาอยู่สภาพสวยเลยนะ ภายในภายนอกออปชั่นครบถ้วนแบบนี้พี่ๆขาสภาพสวยมาก ไมล์หมื่นหกพี่ๆขาคันนี้นะคะ กับราคาหายจากป้ายแดงไป สามแสนประหยัดมากๆเลยพี่ๆใครมองหาอยู่นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะพี่ๆขาและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยกริบแอร์ตอนหลังมีมาให้ ตัวเบาะยังพับลงได้เก็บสัมภาระต่างๆ ได้แบบนี้ด้วยนะ ใช้งานดีรถห้าที่นั่งที่ค่อนข้างเอ่อทั้งได้ความขับนุ่มขับสบาย ขับมีอารมณ์ ช่วงล่างดีอัตราสิ้นเปลืองดีนะคะมีมาให้ในรถคันนี้หมดแล้ว และที่สำคัญราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยนะคะซอกประตูค่ะลูกค้าให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะคะเมคอาร์คแต่ละจุดเนาะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพครบสมบูรณ์แบบนี้แผงประตูเดิมโรงงานเหลี่ยมสันนะคะคมกริบเดิม ไฟท้ายด้านหลังนะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานนะคะไม่มีริ้วรอยนะคะการแตกร้าวมาเลย อาจจะมีริ้วรอยเก็บงานตรงนี้เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวหนูเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้เนาะรถเพิ่งรับเข้าร้านมา มีแค่ตรงนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วนะคะ ไฟท้าย อยู่สภาพเดิมพี่ๆขานี่เลย ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างไม่มีร่องรอยแตกร้าวมา แล้วก็กันชนเซ็นเซอร์มีมาให้ สอง จุด มีกล้องถอยหลังมาให้ โลโก้ Corolla Cross อยู่สภาพเดิม สติกเกอร์ GR Sport แท้อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้เลย กระจกด้านหลัง part เดิมแล้วเรียบร้อยจาก Toyota ที่ปัดน้ำฝนเดิม สปอยเลอร์หลังเดิมโรงงาน เปิดปิดประตูไฟฟ้าด้านหลังแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคันนี้มาพร้อมกับถาดรองเดิมโรงงานที่มีให้มานะคะ อุปกรณ์ด้านล่างต่างๆนะ มีมาให้ครบเลยนี่ อุปกรณ์ปะยางเครื่องมือแม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบนะคะสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นอุปกรณ์ปะยางไปก็มีมาให้ครบเหมือนกัน ด้านหลังตัวรถโครงสร้างไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานทั้งสองข้างให้ดูนิดหนึ่งนี่นะคะคมกริบเดิมน็อตแต่ละจุดไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสภาพรถสวยกริบแบบนี้ ประตูด้านหลังเปิดปิดไฟฟ้ามาให้แล้วใช้งานดีออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้ครบค่ะสำหรับตัวรุ่น GR Sport คันนี้นะคะ นานๆจะมีเข้ามาหนึ่งทีนะคุณลูกค้าจ๋าและวันนี้ได้รถปี ยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มากับราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าโอเคมากราคานะคะภายในสภาพสวยค่ะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้ ซอกประตูนะคะเมคอาร์คตัวน็อตแต่ละจุดเนาะอยู่สภาพเดิมคมกริบแบบนี้นะคะน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตแท้โรงงาน สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเหลี่ยมสันด้านข้างคมกริบเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆขามาดูในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันนิดนึงเนาะสำหรับรุ่นนี้ และไม่พอเท่านั้นนะขออนุญาตชี้แจงนิดนึงค่ะคันนี้ได้กุญแจมาสองดอกเลยนะพี่ๆได้กุญแจมาสองดอกเลยนะคะ แล้วก็นี่นิดนึงนะคะ น็อตเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ สติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้ครบแบบนี้แล้วเรียบร้อย ภายในภายนอกสเปคเดิมไม่มีช้ำ และในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับแล้วเรียบร้อยนะคะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์แท้ อ่ะพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วนะคะ มาพร้อมในส่วนของนี่เลยนะคะขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงอ่ะพวงมาลัยหุ้มหนังแท้โรงงานนะคะ อยู่สภาพสวยเดิมกริปเดิมแบบนี้มาพร้อมระบบ ตัวรับสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียง Siri มีมาให้ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติมีมาให้ช่วยออกนอกเลนก็มีมาให้เหมือนกันนะไม่พอเท่านั้นนะคะ มาพร้อมจอกลางประมาณ เก้า นิ้วได้นะนี่นะคะ มีมาให้แบบนี้เลยกว้างๆใหญ่ๆนะคะเชื่อมต่ออะไรได้บ้างมาดูกันนี่นะคะบลูทูธนะคะวิทยุสั่งงานด้วยเสียง Siri Apple CarPlay Android Auto มีมาให้หมวดโทรศัพท์ต่างๆ มีมาให้ครบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากดโชว์ได้เลยค่ะนี่ กล้องคันนี้มีมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยมาเต็มราคาไม่ถึงล้านพี่ๆค่ะคันนี้มาพอมาเป็นมือสองนะบอกเลยว่าราคาดี และลูกค้าได้ไมล์ใช้งานค่ะนี่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลคือไมล์แท้โรงงานเลยนะคะ push start สติกเกอร์ จี อาร์ แท้โรงงานมีมาให้ครบพวงมาลัยนะคะ อยู่สภาพสวยแบบนี้นะคะคมกริบเดิมไม่พอเท่านั้นค่ะหัวเกียร์ไม่มีถลอกนะคันนี้แอร์ออโต้มาให้แล้วถือว่า ฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบเลย หลังคาสลูปนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติแบบนี้ออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ค่ะได้ในส่วนของหลังคาสลูปมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ จัดได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะกับรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ วันนี้เพชรยนต์รับมาให้เพิ่มแล้ว หนึ่ง คันเท่านั้นเลยนะคะ ขอคนที่พร้อมจบและก็จองก่อนเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี น้องนุชนะคะ อยากเข้ามาดูรถนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างคันนี้จอดอยู่ที่สาขามินบุรีของเรา ถ้ามาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนุชดูแลในส่วนของตัวน้ำมันเต็มถังให้แล้วก็ของแถมอีกมากมายให้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ SUV ไซส์กลางนะคะ ขับสนุกขับมีอารมณ์ทรงสปอร์ตคันนี้อยากแนะนำมากเลย ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเนี่ยสนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะคะว่าสภาพสวยเดิมแค่ไหนกันบ้างไปดูกันต่อได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ใช้งานกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าและอัตราสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โลลิตรกันเลยนะคะสำหรับใครมองหารถ SUV ที่ใช้งานดีตอนนี้ประหยัดน้ำมัน แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ จี อาร์ Sport คันนี้รุ่นพิเศษแล้วเรียบร้อยกับราคาหายไปเกือบ สามแสน กว่าบาทกันนะคะคันหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้โครงสร้างไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะตัวในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยกริบเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยน็อตยึดฝากระโปรงต่างๆนะคะเดิมคมกริบแบบนี้แล้วเรียบร้อยฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะแผ่นกันความร้อนอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเช่นเดียวกันสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสช่วยทุกคันดันทุกเคสคันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะคะผ่อนเจ็ดปี สาม จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมโทรได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ SUV มือสองเข้ามาใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ